ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาตั้งเป้าหมายอยู่ที่ 4 ดอลลาร์กันดีกว่านะครับ จากคลิปหลายๆคลิปนะครับ เราก็ได้ตั้งเป้านะครับว่า Cardano เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปถึง 4 ดอลลาร์ได้ในปลายปี แต่ครั้งนี้เราจะมาเจาะสาเหตุกันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่จะผลักดันให้ราคา Cardano ได้ไปได้ไกลขนาดนั้น และ Cardano จะกลายเป็นตลาดกระทิงทันที ในบทความนะครับไอตัว การอัปเกรด Alonzo Mainnet เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้น นะเป็นหัวใจและเป็นคีย์หลักเลยในการที่ทำให้ Cardano เนี่ยจะถึง 4 ดอลลาร์ภายในปีนี้นะครับ งั้นมันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนเราต้องไปเจาะรายละเอียดข่าวด้วยกันนะครับในรายละเอียดข่าวเขาก็ตั้งเป้านะว่า Cardano เนี่ยจะไปถึง 4 ดอลลาร์นะครับงั้น เราต้องเข้าใจนะว่า Cardano เนี่ยมันมีแรงผลักนะครับฉะนั้นแรงผลักของมันไม่ใช่การเก็งกำไรนะครับแต่เป็นการที่ ระบบของมันนะครับและ เครือข่ายของมันเนี่ยทำงานได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น หลายคนคาดการณ์นะครับว่า Cardano เนี่ยจะพุ่งถึง 4 ดอลลาร์นะครับฟีเจอร์ตัวใหม่มักจะเป็นสาเหตุหลักของการเกิดขึ้นของราคาของ ADA นั่นเอง เมื่อเร็วๆนี้ Cardano หรือ ADA สามารถเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างมีประสิทธิภาพ นับตั้งแต่ ก่อนการเกิด Alonzo Hard Fork นะครับถึงแม้ว่าจะมีการเกิด Alonzo Hard Fork Cardano ก็อยู่ในช่วงของตลาดหมีนั่นเอง นอกจากนี้เราทุกคนก็พอทราบดีนะว่า Ethereum ทำให้ เราทุกคนเนี่ยรู้จักในชื่อ Bitcoin นะครับด้วยแนวโน้มการตลาดใน ปัจจุบันและการพัฒนา เขาเรียกว่าระบบนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆนะครับของ Ethereum เนี่ยทำให้ Ethereum เนี่ยเป็นที่รู้จักในวงการของคริปโตเคอเรนซี ฉะนั้น Cardano นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้จักนะครับในช่วงของปี 2021 เพราะเนื่องจากเหรียญเนี่ยราคายังไม่ได้สูงนะครับทุกคนก็หวังว่าเหรียญเนี่ยมันจะเติบโตไปในพอร์ตการลงทุนของพวกเขาเองนั่นแหละ และเมื่อเรา รู้จักนะครับ Cardano นะครับตั้งแต่ปี 2021 ก็มีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าการอัปเกรดตัวซอฟต์แวร์ของ Cardano และการอัปเกรดตัวบล็อกเชนของ Cardano นี่แหละที่ทำให้ Cardano เนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นของบรรดานักลงทุนนะครับมั่นใจว่าการลงทุนใน Cardano เนี่ยก็จะเป็นการสร้างพอร์ตการลงทุนที่จะเติบโตในระยะยาวในอนาคตหรือสร้าง Passive Income นั่นเอง นั้นตอนนี้นะครับ Cardano ก็อยู่ในช่วงของการฟักไข่นะครับก็เตรียมตัวที่จะระเบิดออกเพื่อจะเข้าสู่ตลาดกระทิง ตอนนี้การอัปเกรด Alonzo Mainnet นะครับกำลังจะเข้ามาในอีกไม่กี่วัน ฉะนั้นการอัปเกรดนะครับบนบล็อกเชนเนี่ยแม้ว่าในช่วงเวลา มันจะค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับหรือสั้นๆอ่ะ การอัปเกรด Mainnet เนี่ยบนแพลตฟอร์มของบล็อกเชนของ Cardano ก็สร้างความอัศจรรย์ใจนะครับแล้วรวมถึงความประทับใจให้กับนักลงทุนมากพอสมควรนะครับที่จะมั่นใจว่า Cardano เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่มีรูปแบบที่แตกต่างจาก Ethereum ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังสู้ไม่ได้นะครับอนาคตก็ ถ้าระยะเวลาอันสั้นเนี่ยสู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ แต่ว่า ไอ้สู้ไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า ทุก หมัดนะครับหรือทุก pattern หรือทุกการตลาดหรือทุก Market Cap นะครับหรือทุกแนวนะครับแต่ Cardano เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีแนวทางที่เป็นของตัวเองและจะทำให้ Cardano เนี่ยแตกต่างจาก Ethereum ฉะนั้น Cardano เมื่อมีการอัปเกรด Alonzo Mainnet ในตอนนี้ทำให้แพลตฟอร์มของ Cardano เนี่ยอัปเกรดไปอีกขั้นแล้วนะครับจากเป็น Proof of Work นะครับแล้วก็กลับมาเป็น Proof of Stake แล้วนะครับในของ Cardano รวมถึง Ethereum นะครับก็ยังใช้ Proof of Work อยู่นะยังไม่ไปถึง Proof of Stake นะครับเนื่องจากว่า Ethereum 2.0 มันไม่เสร็จนะครับทำให้ Cardano เนี่ย มัน ก็อยู่ในช่วงที่ล้ำไปกว่า Ethereum อีกก้าวหนึ่งเหมือนกัน ก็มีนักวิเคราะห์หลายคนนะครับก็เชื่อว่า Cardano เนี่ยราคามันจะไปถึง 4 ดอลลาร์ได้คือ Nick Green นะครับ ซึ่งเป็น CEO ของ The Valley นะครับก็ได้สรุปข้อความตรงนี้เอาไว้นะครับว่า Cardano ในสิ้นปีนี้อาจจะถึง 4 ดอลลาร์ได้นะครับดังนั้นอันนั้นเขาไม่ได้ระบุเป็นเรื่องของเทคนิคหรือกราฟอะไรนะครับแต่ว่าในบทความนี้เราก็จะเห็นว่า Alonzo Mainnet ที่จะเปิดตัวในช่วงของการทำการประชุมนะครับใน Cardano Summit นะครับที่จะเกิดขึ้น ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้ตามเวลาของสหรัฐอเมริกานะครับก็ จะมีการเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของราคา Cardano อย่างน้อยถ้ามันไม่ไปถึง100 บาทนะครับขอให้มันไปสัก85ถึง95ก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ต้องรอเกาะต่อไปว่า สัญญาณของนักลงทุนในช่วงหลัง Cardano Summit เนี่ยนะครับหรือ Summit เนี่ยนะครับน่าจะมีการเติบโตของราคา Cardano มากพอสมควรเลยและชาวเนี่ยก็ได้บอกตามนั้นนะครับว่าเขาจะพยายามผลักดันให้ราคา Cardano เนี่ยไปที่สูงที่สุดให้ถึง 10 ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดมี partner เข้ามาเยอะ พอสมควรนะครับนั้น Cardano ตอนนี้นะครับมีทั้ง แอปนะครับ App Store ที่เป็นของตัวเองอะนะ The App Store นะครับ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ Google Play อะไรของ Cardano น่ะนะครับ เราก็ต้องว่ากันอีกทีเพราะว่า รูปแบบเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะครับ เราก็คนหลายคนเนี่ยก็ยังไม่เห็นนะดังนั้นการจะสรุปว่าไอ้ The App Store นะมันมีประสิทธิภาพอะไรบ้างทำงานยังไงบ้างก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของ NFT นะครับ ก็เป็น FNFT ตัวนี้มันจะเป็นโทเค็นหุ้นนะครับที่ จะเข้ามานะครับสำหรับคนที่ต้องการครอบครอง โทเค็น NFT เนี่ยในงานศิลปะแต่ละประเภทนั้นนะครับ ก็ไอเหรียญเนี่ยมันก็สามารถเอามานะครับ ซื้อมาแล้วก็แบ่งเป็นโทเค็นหุ้นได้นะครับดังนั้นตัวนี้ก็น่าจะทำให้ Cardano เนี่ยมีเงินจำนวนมหาศาลที่เข้ามาในระบบมากพอสมควรเลยนะครับ อ่ะในสุดท้ายนะครับ Cardano จะไปถึง $4 ได้หรือไม่นะครับ ถ้าไปได้กด 1 ไปไม่ได้กด 2 นะครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีทั้งหมด 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทักเข้ามาได้เลย เพราะว่าใน กลุ่มนะครับ ก็จะเป็นการพูดคุยระหว่าง สมาชิกในกลุ่มด้วยกันนะครับ เพื่อจะวางแผนในการลงทุน เพื่อได้ความรู้แนวคิดในการลงทุนใหม่ๆนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน และผมว่า Alonzo Mainnet นะครับ หรือ Alonzo Mainnet เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ Cardano เนี่ย go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้